มีหลายคนนะครับเวลาลงคลิป Reel หรือว่าคลิป stream แล้วเนี่ยเรามักจะติดลำโพงแดงเนื่องจากใช้เสียงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเราอยากจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น เราต้องใช้ Meta Business Suite ในการอัปโหลดไฟล์ ไปดูกันครับว่ามีวิธีการทำยังไงครับ วิธีการที่เราจะเช็คลิขสิทธิ์นะครับจำเป็นมากที่เราจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการอัปโหลดไฟล์วิดีโอของเรานะครับ ให้เราไปที่ Meta Business Suite นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกเพจที่เราจะทำการอัปโหลดไฟล์นะครับ ต้องขอแนะนำว่าใช้ได้เฉพาะเพจนะครับ ถ้าเป็นโปรไฟล์มืออาชีพ จะใช้ Meta Business Suite ไม่ได้นะครับในคอมพิวเตอร์ จากนั้นเราก็เลือกสร้าง สร้างโพสต์นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการ เพิ่มวิดีโอจากเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ไปที่งานของเราที่เราทำไว้ครับอ่าอย่างเช่น ในนี้ผมจะอัปโหลดตัวฉากพร้อมเสียงหลอน อันนี้จะมีเสียงด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางระบบก็จะอัปโหลดไฟล์เข้าไป ระหว่างรอเราก็ใส่ชื่อไฟล์ไปก่อน อันนี้ก็คือชื่อวิดีโอที่เราต้องการอัปโหลดนะครับ Meta Business Suite สามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าเราจะเอาปกเป็นแบบไหน แต่ว่าในไฟล์เนี้ยมันไม่มีปกที่หลากหลาย เพราะผมทำเป็น background สำหรับไลฟ์สดนะครับ เราก็ใช้ภาพที่เขากำหนดมาได้เลยอ่ะเห็นไหมครับ ตอนนี้อัปโหลดเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปครับคำบรรยายใส่หรือเปล่านะครับ ไม่ใส่แล้วก็กดถัดไป ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนการตรวจสอบวิดีโอ มือถือทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ถึงจำเป็นมากและการทำเพจจำเป็นมากที่เราจะต้องใช้ Meta Business Suite ในการอัปโหลดวิดีโอ คุณก็จะไม่มีปัญหาลำโพงแดง เสียงติดลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ ตอนนี้เรารอนะครับว่าการตรวจสอบจะเป็นยังไงครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ระบบบอกว่าไม่พบเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์ในวิดีโอของคุณ จากนั้นเราก็สามารถกดแชร์ได้เลยครับ จะสร้างเป็นคลิปเรียวไหมเราก็ไม่สร้างเอาไว้โอกาสหน้านะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ